คนวันนี้ก็ จะมาเล่นไอเดนนะอุ๊ยขึ้นตอนต้นเกมอีกแล้ว อ่าวันนี้นะคะจะมาเล่นไอเดนนะ ก็ไม่รู้นะคะว่าจะปลิงหรือไม่ปลิงนะ วันนี้เราจะเล่นเป็นโหมดปกตินะจะไม่ได้จะเล่นโหมดไทยยังสลับนะ อันนี้คือเพิ่งทำครั้งแรกก็ไม่รู้ว่าจะประสบความสำเร็จ หรือว่าจะพ่ายแพ้ ให้กับคุณไอเดนของเรานะคะ คุณไอเดนเนี่ย ห้าร้อยห้าแล้ว คือ the best เลย คือเล่นแล้ว น่าจะลบไม่ได้เลยนะ หนึ่งพันเจ็ดสิบตัวที่เราจะปิด ขอเบาเสียงโทรศัพท์แป๊บนึงนะคะ วันนี้จะไม่ได้เอาไทยไปนะ เอาเป็นนี่ เดี๋ยวจะเล่นกูคิดไปเล่นกับหมัก อันนี้ก็รอฮันกดนะฮันน่าจะกดเปิดอยู่ เพราะตัวละครเขาไม่ได้คิดมาตั้งนานแล้วล่ะค่ะ อันนี้คือรอเขากดสักครู่นึงนะ อ่าสวัสดีนะคะทุกคนอันนี้คือเราทำครั้งแรกนะถ้าจุกกากหรือว่าแตกหรือมีอะไรผิดพลาด ทางคนอื่นที่เขายูทูบเบอร์คนอื่นเนี่ยที่เขาเล่นกันดีๆ หรือยังไงหรือเขาจู๊กันเก่งๆเนี่ย อันนี้ถ้าเราจู๊ไม่เก่งหรือว่า เออ ปั่นหรือทำคลิปไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยขอโทษด้วยจริงๆนะคะ คือตอนนี้ก็กำลังรอโหลดเกมอยู่นะ Wi-Fi ก็จะหลุดด้วย ก็ไม่รู้นะคะว่าจะโหลดได้ชาติไหน แต่ชาตินี้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถึงตอนนี้ก็ กำลังรอให้เกมมันโหลดให้เราอยู่นะ อืมไม่ดีนะคะทุกคนเกมโหลด เออน่าจะเกิดมาพร้อมเพื่อนอยู่นะ อันนี้ต้องพิมพ์บอกเพื่อนมาก่อนนะคะอันนี้คือ ไม่ได้มาเป็นตี้นะ อ๋อโอเคเป็น โอเคค่ะ ตอนนี้เหมือนว่าเพื่อนเขาจะลากมาจุกแถวไหนก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะใกล้ๆตรงนี้อยู่นะ ดูจากออร่า ตรงนี้ถามว่าจุกได้ไหมไม่ค่อยเจอเลยนะคะก็เลยจะจุกไม่ได้ เอาละค่ะก็ พูดน้อยนิดนึงนะคะ คนไม่พูดเยอะนะ อ่าเพื่อนโดนหิ้วเรียบร้อยแล้ว ผู้หญิงรู้โดนมาร์กแล้ว ก็จะปล่อยเขาไอ้นี่เลยเสร็จไปก่อนนะ ไปดูสถานการณ์ก่อนว่าเขาเฝ้าไหม ไม่เฝ้านะคะ แสดงว่านักโทษมันตายตั้งนานมา ปกติเนี่ยก็จะต้องไอ้นี่แล้ว เอาละค่ะก็น่าจะมีคนไปช่วยอยู่แล้วแหละเนาะ เราดูเราก็รู้ แต่นักโทษเนี่ยน่าจะชะตาขาดแล้วล่ะค่ะ อุ้ยอุ้ยกระตุกกระตุก มันบอกเพื่อนก่อนนะ คือตอนนี้ก็ต้องรักษาให้เร็วที่สุดเลยค่ะดีนะคะเอารักษา ไม่อย่างนั้นก็เรียบร้อยแล้วค่ะ You are the man for bitch คือตอนนี้นะคะต้องช่วยเพื่อนแล้วก็ ให้เพื่อนนะคะรอดอย่างเดียวเท่านั้นนะ ขึ้นเรือก่อนนะ ไม่อยากรอไม่งั้นไม่ได้ถอนแน่นอน อย่างนี้เนี่ย ชะตาขาดแล้วอะ เออ ตั้งใจถอนค่ะ เดี๋ยวมันไปอุ้มผู้ยังรู้ต่อแน่นอน คือตอนนี้คือแบบ เต้นครั้งแรกอะ แล้วคือโอ้ my god มากค่ะ คนแล้วก็คือ You are the man for live คือตอนนี้เพื่อนน่าจะไปช่วยแล้วนะ คือตอนนี้คือก็ยื้อไม่ไหวแล้วเหมือนกัน หนามก็ต้องถอน โอ้โห และตอนนี้คือน่าจะชะตาขาดแล้วล่ะค่ะผู้ยังรู้ โดนไปแล้วจ้าหนึ่ง อี เอ ตอนนี้นะคะน่าจะจิบหายตายหากันหมดแล้วล่ะค่ะ คน ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ารอบนี้จะรอดหรือจะแพ้หรือจะตายหรือจะตุยยังไง แต่น่าจะตายกันหมดทุกที่อะค่ะหลุมก็ยังไม่เคย ปรากฏ เราจะพยายามบอกเพื่อนนะคะว่า เราปั่นอยู่ที่จะให้เพื่อนไปช่วย ไม่ได้หมายความว่าจะไปช่วยเอง รู้สึกว่าถ้าไม่ปั่นเนี่ยก็น่าจะ อย่างน้อยก็ปั่นเอาหลุมก่อนนะคะ คือต้นเกมเนี่ยก็ไอ้นี่มากเลยนะ คือเดี๋ยวลืมพบคำว่าขอโทษมา รู้สึกผิดเลย คือเดี๋ยวยังไงมันก็ต้องมาหาเราอะ เราก็เลยคิดว่าปั่นก่อนดีกว่านะ เราเป็นหมอยังไงก็ฮิวตัวเองได้อะ แต่นี่คือ คนน่าจะเข้าใจกันดีนะคะ ก็แบบ เออเนาะ เดี๋ยวโอ๊ยชิบหายแล้ว มันเห็นเราแล้วอะ เฮ้ย โทษนะเพื่อน น่าจะตายไปด้วยกันน่ะ ยอมแพ้ค่ะ เพราะว่ายังไงก็ไม่น่าจะรอดแล้วแหละ แบบ อือหือ ตอนนี้คือไวมากแม่ และคือคนจุกนานที่สุดนั่นก็คือ ดิฉันเป็นไปได้เยี่ยงไร เออ คราวนี้นะคะก็ ไม่รู้นะว่าจะรอดหรือจะร่วงอีก แต่ที่แน่ๆนะคะ ช่องของเราเนี่ยไม่ได้สุ่มกาชาหรือว่า เติมเยอะๆนะ เพราะเราคิดว่าเติมเนี่ยมันก็ บางคนก็ชอบเติม แต่เราไม่ได้เติมนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้มาเล่นบ่อย นะ งั้นวันนี้ก็ต้องขอลาไปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ